โรงเรียนบ้านบ่อไทย เริ่มก่อตั้งและเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่ศาลาวัดโพเย็น บ้านบ่อไทย โดยมีนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มาเป็นประธานการเปิดเรียน ทางราชการได้แต่งตั้งนายเฟื่องแก้วจีน มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ใช้เงินอุดหนุนของประถมศึกษา ศึกษาพลี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โรงเรียนได้เปลี่ยนชื่อใหม่ จากโรงเรียนบ้านบ่อไทย เป็นโรงเรียนประชานุกูล หมู่สอง ตำบลท่าแดง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เปิดเรียนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อาศัยศาลาวัดโพเย็นบ้านบ่อไทย เป็นสถานที่เรียน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ขยายภาคบังคับถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ต่อมาทางกระทรวงมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลักสูตร จึงจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ โรงเรียนเข้าโครงการอนุบาลชนบท เปิดเรียนชั้นอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนเข้าโครงการโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เริ่มเปิดชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และมีผู้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ดังนี้ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นายสิริเกิดสุข พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นายอาน ปานบุญ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นายแสง งามชวี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นายอาน ปานบุญ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นายที วัฒนสมบูรณ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นายเฉื่อย จันไม้หอม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นายโพ ศรีสวรรค์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นายองค์ แฝกหอม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นายชัยยุทธ หลวงปราบ พศสองพันห้าร้อยสอง นายทองสา วังหัวนา พศสองพันห้าร้อยแปด นายกมล วงรัตน์ พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นายเลี่ยม ปีเกิด พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นายพิมพา นวลศรี พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายวิรัต สิงห์เส ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายเจษฎานาคบุตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ได้ออกคำสั่งย้าย และแต่งตั้งนายประวัตินามปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์ อำเภอวิเชียรบุรี มาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อไทย ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านบ่อไทย ตำบลบ่อไทย อำเภอหนองไผ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คน จากการจัดการศึกษาที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จและภาคภูมิใจคือ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำ จัดกิจกรรมวิถีพุทธวิถีธรรม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดโครงการห้องสมุดมีชีวิต ส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่าน จัดโครงการอาหารกลางวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพของผู้เรียน จัดสภาพโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้รับการคัดเลือกและประเมินรับโล่รางวัล โรงเรียนดีศรีตำบล รุ่นสอง เป็นโรงเรียนจัดกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้อาเซียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม การแข่งขันอัจฉริยภาพนักเรียนระดับชาติ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนสุจริต ระดับสพท.